ก็ได้มีโครงการมีนโยบาย นะครับ สนับสนุนเกี่ยวกับการดูแลเรื่องนกยูงนะครับ ก็ได้สร้างข่วงนกยูงขึ้น นะครับ สถานที่แห่งนี้แต่ก่อนมาพบก็มีแต่อ่างนะครับจัดกิจกรรมธรรมดาหลังนั้นก็เสริมขึ้นมาก็มี ไอการชมนกยูง นะครับแล้วก็มีล่องเรือดูป่ากระโดด ข่วงนกยูงแห่งนี้นะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่ นะครับ เป็นข่วงนกยูงที่ทำขึ้นมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับ ซึ่งได้ความสนับสนุนมาจากวิชาการจาก มอพะเยา นะครับผมได้อำนวยความสะดวกทุกๆปีนะครับ โดยการพัฒนาโดยปีเลี้ยงแห่งส่วนหนึ่งก็คือทางอบต นะครับ ได้สนับสนุนงบประมาณเข้ามาช่วยเหลือนะครับ